ว้าวว้าวว้าวมาสุ่มกาชากันดีกว่า ไปเลยครับผม ลุย ได้อะไรครับผม ตึง โอ้ แจ่มเลยนะครับ เอ้า เพชรหมดแล้ว ทำไงดีนะครับ ขอแนะนำนะครับ เติมเงินกับเจ๊น้ำการค้า เติมรูบี้ราคาพิเศษนะครับ มีแพ็คคูณสองอะไรต่างๆครบถ้วนนะครับ และนอกจากนี้ก็ยังเปิดให้บริการมาแล้วมากกว่า ห้า ปีนะ สนใจแล้วก็คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็จะมาไกด์ในส่วนของการตีปราสาท Jave นั่นเองนะครับ หรือว่า Ancient Dragon Castle นะครับมังกรโบราณนั่นเองนะครับอ่ะก็สำหรับบ้านนี้เนี่ยปราสาทวันนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่ แต่ว่ามันมีเงื่อนไขที่เราต้องทำให้ได้อยู่นะครับโอเค อย่างแรกเลยก็คือว่าเราจะต้องมีตัวกัน stun แน่นอนนะครับ ก็อาจจะใช้เป็น อี วาน แทนนะครับ ใครไม่มีซีใช้ อี วาน แทนได้นะครับ ผมเชื่อว่า อี วาน น่าจะมีกันทุกคนเนาะแล้วก็การ burn นะครับ เพราะว่าท่าของเขาเนี่ยมันจะทำให้ติด burn นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีน้องยูอิหรือว่าแอเรียลแนะนำเป็นยูอินะครับ เพราะว่าตัวเขาจะมี heal แล้วก็มีชุบให้ด้วยนะครับ มันจะทำให้ทีมเรายืนได้นานขึ้นนะครับ เพราะเจฟเองก็มันมีท่าสวนแล้วก็ skill ก็แรงเหมือนกันนะครับอ่ะทีนี้มาดูทีมที่ผมใช้ในการผ่านนะครับผม โอเคก็อย่างแรกนะครับผมก็จะใช้บิสกิตนะครับ เพื่อที่มา buff ตีบอสแล้วก็เสริมจุดอ่อนต่างๆนะครับ หรือแค่ passive ก็ลด defense ของฝั่งตรงข้ามแล้วนะครับ ก็เน้นทำถึกนะครับ ไม่ต้องทำ damage เนาะส่วนลาเชลก็เช่นเดียวกันเนาะเน้นถึกๆนะครับ ให้มันยืนได้นานๆนะครับ เพื่อที่จะเอ่อเราจะมาใช้ skill เดี่ยวฟันเดี่ยวของเขานะให้มันโดนเจฟนะครับ เจฟมันจะได้ทำ damage เบาลงเนาะแล้วก็หรือจะใช้นกไฟแบบบางทีมันมีช่องว่างเราไม่รู้ใช้ skill อะไรใช้นกไฟลดเกราะฝั่งตรงข้ามก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เน้นเป็นถึกไปนะครับ แล้วก็ยืนเฉยๆก็จะเพิ่มโจมตีจุดอ่อน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ แถมเขาก็มีตายเกิดด้วยนะครับ ค่อนข้างดีเลย แล้วก็ตัวอีวานนะครับ เน้นทำถึกไปเลยเพิ่ม defense หนักๆนะครับ จะได้ยกเกราะให้กับเพื่อนได้นะครับ แล้วก็ยูอินะครับ ก็เน้นถึกๆเหมือนกันนะครับทำเลือดเยอะๆเลยทำเลือดอย่างเดียวเลยนะครับทำเลือดเยอะๆเลยนะครับ แล้วก็เน้นให้ยืนนานๆนะครับ มาคอย heal คอย sup เพื่อนนะครับ แล้วก็สุดท้าย damage ผมใช้เป็นเฟิงหยานเฟิงเหยียนนะครับ เฟิงเหยียนนะครับเฟิงเหยียนละกัน แล้วก็เฟิงเหยียนเนี่ยเน้นทำคีร้อยก่อนเลยอย่างแรกนะครับ ก็คือใส่เป็นเซตคีสี่ชิ้นนะครับ แล้วก็ออฟหลักเป็นออฟ crit rate นะครับ อันนี้ผมทำล้นไปหน่อยนะ ผมทำล้นไปเยอะไปหน่อย แต่ว่าไม่เป็นไร เกินดีกว่าขาดนะครับ ก็จริงๆถ้าให้ดีเลยคือพยายามทำคีให้ร้อยนะครับ crit damage ให้เยอะ แล้วก็ไปโจมตีจุดอ่อนนะครับ อีกสักนิดนึงนะครับ เพื่อที่แบบบวกกับบิสกิตอะไรแล้วเนี่ยให้มันได้ร้อยนะ มันก็จะแบบ damage มันจะพุ่งๆเลยนะครับ แล้วก็อัพ skill ไปนะครับ skill หนึ่ง skill สองอะไรพวกนี้อัพไปเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ในส่วนของ ทีมนะครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงก็เน้นเป็นแบบเพิ่มกายภาพนะพอดีผมสุ่มได้ตัว ไอรินมา ผมก็เอามาใส่ไปนะครับ หรือใครมีอีกาหรือลิงก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับผม โอเค ทีนี้วิธีการเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับ โอเค ก็ wave แรกนะครับ ผมก็จะเน้นเคลียร์มอนก่อนนะครับ ผมจะใช้ คิว สอง ก่อนนะครับ ข้างล่าง skill ล่าง แล้วก็มาใช้ skill บนนะครับ หลังจากที่เคลียร์ได้แล้วนะครับ พอบอสเข้ามาปั๊บ ผมก็จะ buff บิสกิตก่อนเลย ตึ้มนะครับ buff เสร็จแล้วก็ใช้ฟันเดี่ยวของตัวลาเชลนะ ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าไม่ค่อยดีนะ ด่านนี้ไม่ค่อยดี เพราะว่า มันไปฟันตัวลูกน้องมันนะทำให้เสียของ ก็คือจะโดน damage เจฟเนี่ยค่อนข้างแรง แต่ไม่เป็นไรมันยังเป็น wave ต้นๆอยู่ ต่อมาผมจะยกโล่นะครับ ยกโล่ให้ ถึกๆหน่อยนะครับ แล้วผมก็จะใช้ heal นะครับ เนื่องจากว่า cooldown ของตัวเฟิงเยี่ยนยังไม่มานะ ผมก็จะ heal แล้วก็จะใช้นกไฟลด defense นะครับ ซึ่งไอ้ท่า heal ของตัว ยูริเนี่ยมันจะเพิ่ม damage ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ buff damage ไปในตัวนะครับ เอาละเสร็จแล้วตัว skill ของเฟิงเหยียนเนี่ยมาแล้วนะครับ ก็ปาดล่างไปก่อนโชะนะครับ เนี่ยเสร็จแล้วก็ ตุ้มนะครับ เนี่ยคือถ้าเราไปตีโดนเจฟอะเจฟมันจะสวนมา ก็มันต้องลุ้นเหมือนกันให้แบบเราตีไม่โดนเจฟ เจฟมันจะได้ไม่สวนใส่เรา ตีลูกน้องเลยอะไรเงี้ยก็ยังดีนะครับ เนี่ยมันจะเริ่มค่อยๆแรงแล้ว ปาดล่างปาดบนเนี่ยอันนี้สองแสนแปดละ ต่อมาก็ฟันเดี่ยว อันเนี้ยดีนะครับ ก็คือโชคดีตรงที่ฟันเดี่ยวอ่ะมันโดนเจฟ เจฟมันก็จะเบาลงมาหน่อยนะครับ จากนั้นจะวนกลับมา loop buff นะครับ ผมก็ใช้บิสกิต buff ปึ๊บนะครับ อันนี้เมื่อกี้โชคดีนะมันไม่สวน ต้องลุ้นหน่อย อ่ะเสร็จแล้วมันมี skill อะไรใช้นะช่วงนี้เราก็ผมก็ใช้บิสกิตทุบไปหนึ่งทีกัน เกาๆไปหนึ่งที อ่าเสร็จแล้ว เอ่อผมจะยกโล่ก่อนเนาะ ผมจะยกโล่ก่อนแล้วก็นกไฟนะครับแล้วค่อยใช้ skill มันจะแรงกว่า ให้ทีมมันยืนได้ด้วยนะช็อตนี้นะ โล่เสร็จปั๊บใช้นกไฟ ปึ๊บนกไฟเสร็จก็ ต่อไปก็ใช้เฟิงเหยียนนะครับ ปาดล่างปาดบน โชะโชะนี่อันนี้สามแสนเก้าละ อีกทีก็จะเป็นสี่แสนละ จริงๆเกินสามแสนก็เกินเป้าแล้วนะครับที่เหลือก็เป็นกำไร ตู้นะครับอันนี้สี่แสนเก้าละ ต่อมาก็ฮิวนะครับ แต่เกมนี้มัน จังหวะมันไม่ดีตรงที่ เฟิงเหยียนผมมาตายแล้วก็ไม่ได้ skill ไม่ได้ skill อีกรอบหนึ่งนะทำให้แบบ ไม่งั้น damage น่าจะแบบ ทะลุทะลุไปมากกว่านี้ได้เนี่ยมันโดนแบบสวนแล้วก็ตายไป มันเลยไม่ได้วน skill อีกรอบเลยที่เหลือก็คือเสียขบวนหมดละ ที่เหลือก็ค่อยๆตายไปนะ ก็จบที่ประมาณ ห้าแสนนะครับ ที่เหลือโดนสวนตายหมด สวนแรงมาก โอเคครับก็จบที่ ห้าแสนนิดๆห้าแสนหนึ่งหมื่นนะครับ ก็น่าจะเป็น เอ่อไกด์ให้กับ หลายๆคนได้เนาะอันเนี้ยมาถึงประมาณ ห้าแสน ได้นะไม่ได้ใช้งบเยอะอะไรมากมายนะครับ ก็จากตัวละครที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วก็ย้ำกันอีกทีนะครับเพื่อนๆควรจะทำให้ได้สัก สามแสน นะครับเพราะว่ามันจะได้ของรางวัลที่ดีมากๆคุ้มมากๆเนี่ยได้แบบอะไรมาเจาะรูได้ใบสุ่มกาชามาสิบใบอะไรอย่างนี้นะครับ ก็อย่าลืมมา ปั้นตัวละครตีปราสาทกันนะครับก็อาจจะ ใช้เวลาปั้นหน่อยแต่ว่าคุ้มนะครับแนะนำว่าคุ้ม โอเคคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ